สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูนึ่งปลานิลมาฝากจ้า
นึ่งปลานิลใส่เห็ดใส่กะหล่ำใส่มะเขือจ้า
นึ่งปลานิลใส่เห็ดใส่กะหล่ำใส่บักเขือจ้า
พร้อมแจ่ว
พร้อมด้วยตำแจ่วปลาร้าคือเก่านั่นล่ะจ้าวิธีทำบ่ได้มีให้เบิ่ง
ปลาแดกจ้า
มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มากินข้าวเช้านำกันจ้า มื้อนี้ได้นึ่งปลา นึ่งปลานิล ใส่เห็ดนางฟ้า ใส่กะหล่ำ แล้วก็ใส่มะเขือจ้า ที่เด็ดอยู่หม่องนี้จ้า มาตำแจ่วแซ่บๆนำกัน วิธีทำบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอกจ้า เฮ็ดให้เบิ่งดูแล้วเนาะ เดี๋ยวสิเบื่อ กับข้าวเหนียวจ้า แล้วก็มีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กินอยู่จักอาทิตย์หนึ่งอะล่ะเด้อจ้า อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ <laughs> มันหลาย ทั้งเจ้าของแกง ทั้งอันหมู่เอามาให้ หลายแรง อัน อันไข่ลูกชายเหลือ ไปส่งลูกชายมาแล้วจ้า หัวแต่ได้มาเฮ็ดกิน อื้อ คำแรก ตำแจ่วอะ แจ่วมันติดอยู่ช้อน อืม ลูกคอคอ ขออนุญาตกินน้ำไหมจ้า เมื่อย จะว่าสิสี่โมงแล้วแหม หัวแต่ได้กินข้าวเช้า แจ่วแซ่บๆ เห็นบ่จ้า มาเด้อพี่น้อง ทุกคู่ทุกคน มากินนำกันจ้า นึ่งปลา เมนูเก่าๆนี่ล่ะ จักสิกินหยังเนาะแต่ละมื้อ มีอันใดก็กินอันนั้นล่ะจ้า กินกะหล่ำยั่วๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวของกินกะหล่ำบ่ได้ ครับจ้ะ มาเด้อจ้า กินซุ่มกัน พากันได้หยังกินน้อ อัดคลิปดอกมื้อนี้ ซุมื้อไลฟ์ ไลฟ์ไปก็บ่มีคนเบิ่ง แกงหน่อไม้แซ่บๆ นึ่งปลาหาผักอีตู่ก็บ่ได้อีกแล้วจ้า มันใช้ตั้งแต่ไข่กับใบมะกรูด ว่าแม่นหยังได้หากินแต่หม่องหัวมันมันมัน มา บ่เห็นอะไรยังไข่ไก่ลูกใต้ ขัวไข่ให้ แซ่บ มะเขือ อืม ต้องกินจะเค็ดยังเนาะ <laughs> เฮ็ดไปทั่วเราคอยก็ได้ <laughs> จักนาทีแล้วนั่น อัดคลิปไปเดี๋ยวสิไปตัดลงให้เบิ่งดอกจ้า นี่ล่ะ แดดแดด ส่วนไปส่วนมาอย่าไล่ตาด้วยจ้า เจ้าออกของเขา ขอแห้ง ว่าสิแล้วเวียกลูกไส้ ว่าสิได้เฮ็ดว่าสิได้กิน แม่จนเบาหวานขึ้นเหรอ <laughs> กินอัดคลิปไปพอได้มีแนวส่งเพิ่นเนาะจ้ะ เฮ็ดไปละจ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ แต่อยู่บ่ยากอะ ลงเฟซอยู่ประจำอยู่แล้ว อันนี้ก็เฮ็ดไปเพื่อมันฟุกจักมื้อหนึ่งจ้ะ เราบ่ได้มีเวียกหยัง มา ยาวแล้วบัดนี้ หลายนาทีแล้ว มาคำปิดท้ายจ้ะ เอาหนึ่งเฮ็ด อืม อืม